ครับวันนี้เรามาให้บริการวันงานคนพิการแห่งชาติที่สวนอัมพรครับ เรามีให้บริการทั้งเปลี่ยนยาง เปลี่ยนลูกปืน ฟรีครับทุกวันนี้ครับ เพราะวันนี้เป็นวันงานกว่าของวันของคนพิการ แห่งชาติครับวันนี้ครับ
ให้บริการอะไรบ้างคะ
ให้ให้บริการมีการให้บริการมีเปลี่ยนยาง เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนรถซ่อมบาติด ฉีดทำความสะอาดให้สำหรับรถมีแค่ ของคนพิการที่มาเที่ยวงาน ในวันคนพิการแห่งชาติครับ
ที่จะมางานคนพิการที่สวนอัมพรน่ะทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมาตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าจะมาทำรถ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะบริการดีอะค่ะเรื่องทำรถนะคะ ค่ะ แล้วก็ฟรี ราคาย่อมถ้าบางตัวหรืออะไรเนี่ยพี่เขาก็จะคิดไม่แพงหรอกค่ะ แล้วก็สะดวกสบายดีอะค่ะ แต่ว่าวันนี้พอดีจะมาทำจะมาเปลี่ยนยางแล้วพอดียางเขามาแค่สิบเส้นเองค่ะ ก็เคยไปซ่อมกับเขาที่จังหวัดนนท์เนี่ยตรงนั้นนะคะของไทยวิว
ประทับใจไหมคะ
บริการดีอะค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ กดไลค์หน่อย
ค่ะถ้ามาถ้ามาสวนอัมพรนี่จะมาตรงนี้เป็นจุดแรกเลย มาทำรถก่อนแล้วก็ค่อยเที่ยวงาน
โอเค
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้มาร่วมเอ่องาน เอ่อวันผู้พิการแห่งชาตินะครับก็ ตอนนี้ก็เอ่ออยู่ในซุ้มของ เอ่อซ่อมวีลแชร์ครับผมก็ วีลแชร์ก็มีปัญหานิดหน่อยครับก็เลยได้เอามาให้เขาดูแล้วก็ให้เขาซ่อมครับ
วันละ
ที่มาเป็นกลุ่มหรือมาเป็นหมู่คณะนะคะ มาลงทะเบียนด้านหลังโต๊ะได้เลยนะคะ ไม่ต้องเข้าคิวล่วงหน้านะคะ
เรียบร้อยแล้วไหน ที่ดาวมาให้เนี่ยชื่ออะไร ชื่ออะไร พี่ดาชื่ออะไร พี่ดาชื่ออะไร ชื่ออะไร